สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่นะครับ เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางครับตัวเลขนะครับคลิปต่องวดเท่าได้ไปแล้วนะครับ หลังจากแนวทางตัวเลขปู่แตก ศูนย์แปดแปดศูนย์ ตรงๆนะครับ แล้วก็มือนี้นะครับมาย้ำแนวทางอีกว่าปู่มีเพิ่มเติมจังใดบอนะครับ เอฟ ซี มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับย้ำกันอยู่ตลอด เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี ก็สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่พร้อมๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางประจำวันที่หนึ่งครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ดอก
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรลูกอ่า
ครับ
ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
เอฟ ซี ขอเลขมีที่มาแม่ปู่
เย่เออเสียวสรุปให้นี่ละ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเลขมีที่มาของปู่แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อืม นี่มีที่มานี่ละ
เห็นบ่ค่ะ
ครับเอฟ
ตัวจ่อนี่ละอืมก็ต้องเอา
ซี
เจ็ดศูนย์นะคะ
มากกว่า
อ่ะ เดี๋ยววางลงก่อน เดี๋ยวช่องพอวิไลสิบ่เห็นนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เอ้า ล่มกับล่ม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
<coughs>
นอกนี้คือเป็นเลขมีที่มาของปูนะคะ เข่านะคะแปดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะ อ่ามากเบิ่งน้ำกันว่างวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะคะ
ได้มาแล้วติปู
มาเมื่อได้เมื่อคืนเลยเนาะ
สองห้าหกหก
โอ้เอาอ่าเอฟซี
ว่าท่านปล่อยออกไปซีรีส์
โอ้
นั่นปล่อยมื้อนี้
สิปล่อยบ่ซั่นน่ะปูมื้อนี้
ปล่อย
บ่
น่า
อืม
ครับ
<laughs> ปูว่าปล่อยให้ว่าซั่นได้มาแล้วแต่ว่าบ่ทันละปล่อยนะคะ
<laughs>
เป็นเลขมีที่มานะคะ แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
ครับ
มาลุ้นนำกันว่างวดนี้สิสิเข้าทั้งบนทั้งล่างอีกบ่นะคะเนาะ
อืม อืม เขาคือเขากับมันมัน
เขาคือเก่าแม่นบ่ปู
เขาคือเก่าเนาะปู่
อืม
<laughs> กับมันมัน
ค่ะ
ครับ เอาครับมารอติดตามนำกันนะครับ
อ่า พิจารณาเอาสละลูกหลานเอ้ยเห็นยังไงล่ะของไม่เที่ยงอืม
ค่ะ
ครับปู่
อืมความหวังเนาะไปก็ได้เนาะ
ครับปู่
ค่ะ
ความหวังเป็นของเราทุกคน
แม่นครับ
อืม
ปู่ก็เป็นผู้ให้
ไปสรุปเมื่อวานนี่สรุปร่วมกันแล้วเมื่อวานนี่
ความเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
ครับปู่
สรุปกันเนาะสรุป
อ่าสุดสรุปก่อนวิธีว่าจังเขียนแยกให้ในเด้อปูเด้อ
อืม เออกูสิแยกให้ดอก
ค่ะชุดสรุป
สรุป
โอ้มื้อนี้ฮอดวันที่สิบเก้านี่ปูสรุปเลยบ่ค่ะ
สรุปเลยมันยังบ่ได้ลำไรยาก
อืม
โอ
เอา
้
ให้ให้เอฟ
เอาเอา
ซี ได้ไปซื้อหาได้เนาะปู่เนาะ
อืมทั่วทั่วรถ <laughs> ทั่วทั่วไปเล
ชัวร์ๆเลยบ่ปู่ แบบแฟร์ๆเลย
ย
โอ
เอา
้
ให้เม็ดเดียวโคโล
อืม
หนึ่งศูนย์ห้า
เลย
อืมไปตัดเสือเอา
ตัดซื้อเอา
ตัดซื้อเอา
อืม
อ่า
นี่
เอางามอยู่เด้อค่ะหนึ่งศูนย์ห้า
บาน บานนี้ มีที่มาที่บ้านนี้
ค่ะ
ครับ เลขมีที่มานะ
เลขมีที่มาเนาะ
ครับ เนี่ยแล้ว
เขียนตัวใหญ่ เอ็กซ์
ครับปู
รุ่นเดืออันก่อน
ครับ
<laughs>
แม่เอ้ยพิจารณาดู
นี่
ครับ เลขมีที่มา
อืม
นี่มานะคะ
อืมมีที่มา
โอ้ลายมือปูก็งามเนาะปูเนาะ
มันมี
ครับปู
สี่มีห้ามีเจ็ดมีแปดได้แม่ได้
โอ้สี่ห้าเจ็ดแปด
สี่ห้าเจ็ดแปด
อ่า
นี่คือเลขติดนะครับ เอฟ ซี
อ่า
เลขมีที่มา
เลขมีที่มาล่างเด้
ล่างบ่ปู
เออเน้นล่างว่าสั่นเพิ่นว่า
เน้นล่างบนนี่เบาๆ
เน้นล่าง
เน้นล่างเน้นล่าง
<laughs> เน้นล่าง <laughs>
เน้นล่าง
อืม
เพราะว่างวดที่แล้วปูก็บอกว่าให้นักล่างนะคะนอกบนเบาๆนะคะ
เน้นล่างเน้นล่างเน้นล่างเอาเออ
บนกับไปหนึ่งเจ็ดล่างกับแปดศูนย์นะคะ มีใบตัวเก่าให้เบิ่งนำนะคะ
สูตรล่างมันสูตรล่าง อืม
อ่า
วิ่งวิ่งกันหนึ่งกับสองเก้าหั่นละ
ค่ะปู
ครับปู
อืม
อ่ามาเบิ่งนำกันนะครับเอฟ
เบิ่งเด้อพิจารณาเบิ่งเอาไป
ซี ปูเขียนให้จ้าๆกับมือเลย
จับไปจองเอาหามันโศกมันมันให้เฮา
ปูว่าไปหาจองลอตเตอรี่เด้อซั่น
เออ โศกเข้าคางค้างเราก็เอ็นกลางดอกแม่เอ้ยยามมันโศกอ่าสิจับคู่ให้ลองเบิ่งเอาเพิ่นว่าซั่นล่ะ
ครับปู จับคู่
อืม
โอ้มาแล้ว
ไปเห็นสั้นสูตรมันน่ะนะแล้วก็อ่าเห็นซั่นเด้
อืมครับปู
เอาแล้วถ้าไปสิกลับบ่กลับอืม
ครับปู
อืม
อืม
สี่ห้า แปดสี่ห้าเจ็ดแปดห้า
ที่มา อืมอันนี้ก็ตึกเออ
ศูนย์ห้า
อืม
ห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์
เท่านั้นละมักตัวใดก็
โอ
เออ
เลือกเอา
้
ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าเอ้ยศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่เป็นแนวทางของปู
ครับ
อืม
แล้วก็เลขมีที่มาที่ปูให้
อ่าแถมพรให้พร้อมบัดเอารวย
ครับ
เอา
รวย
ครับปู
แถมพรให้นำมาสั่นปูว่า
อ่า
อ๋อ
รวยรวยรวย
นี่คือโลโก้ประจำตัวปูนะครับรวยเอาไปรวย
อ่า เอาไปรวย
รวยไม่เลิกรวยแล้วรวยอีก
รวยแล้วรวยอีกเด้อได้กินได้ทาน
ครับปูให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปูเนาะ
ให้ได้สร้างนะรวยรวยเฮงเฮงไปยืดเยี้ยมันต่อกันหลายเป็นตาไล่เขียนเป็นหลายเป็นหลายตัวไล่ตาปู้เพิ่นว่า
ครับ
อืม
เอา
เอาเขียนเขียนคือเขาวานบ่เนาะ
มื้อนี้ ครับเอาเตรียมแคปหน้าจอ
ค่ะ
นี่ก็เขียนนี่หรอก
ครับเอฟ ซี ครับ
เอามาให้
อืม
มื้อนี้วันที่สิบเก้าเท่ากับโค้งสุดท้ายเลยนะครับ
น่ะเก้าดีสิบดีละ
อ่ะอันนี้เอาให้เบิ่งนะคะ
ครับปู
อันนี้เป็น เลขวิธีมานะคะ ปูใหายงวดที่แล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
อ่า
เน้นนักล่างนะคะเนาะแต่ว่าบทกันนิดหน่อยนะคะ ปูวานะคะ งวดนี้ก็คือเก่าค่ะ เอฟ ซี นะคะ
ครับ
เลขมีที่มานะคะ มีสี่ห้าสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ เน้นนักล่างนะคะบนกันเบาๆคือเก่านะคะ แล้วก็สรุปของปูค่ะ
ครับหนึ่งศูนย์ห้านั่นก็คือเป็นเลขชุดสามตัวปูตัดออกมาให้นะครับ เอฟ ซี มีศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งปูกลับให้พร้อมถ้าสิคิดไปแน่ๆแล้วก็คือมีเลขสองคู่นะครับ เอฟ ซี ปูกลับให้พร้อมเลย นะครับให้ถือใจ
ค่ะ
เอฟ ซี เลยเนาะปู
อืม
ครับเอา
พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้ไม่มีที่มาเป็น
ครับ
ค่ะ อันค่ะ
มีที่มา
ครับ
เบิ่งใบสคริปต์ดีๆเด้อค่ะมีที่มากับบ่มีที่มานะคะ
<laughs> อืม เบิ่งเอา เออ
ปูหนึ่งศูนย์นี่มาได้บ่ปู
ครับ
เป็นไปได้บ่ค่ะ
ได้คือกันนะลูกมันอยู่ใน
ได้คือการตัดเลทเอาอีกเนาะปู
เพราะว่ามันอยู่ในหันเนาะปู
อยู่ในสุดมันนี้
ค่ะปู
อืม
ครับ
ฝันดีบ่ค่ะปู
ดี
ฝันดี
อืมอันดีอยู่
บ่ฝันได้ปลาได้หยังอีกบ่ปูกันปูฝันว่าได้ปลานี่ถูกทุกงวดไหมค่ะ
อืม ฝันว่าตั้งแต่มันอันนั้นอยู่
ครับ
อืมสิเป็นโชคเป็นหมานนี่ดอกเดียวเบิ่งว่า
อืม
โอ
โอ้
ตาม้ที่ฝันเนาะปูคงสิโชคสิมานอยู่เนาะ
เออตามที่ฝันเออสิ
ครับ
คือคืออยู่ดอกอืม
สีคือๆอยู่เนาะปู
สิบ่หมานอยู่บ่
งามอยู่ได้ปู
งามบ่
เลขมีที่มาก็ได้
เนาะ
ครับ
อืมงามอยู่
เลขของปูก็งามคือกันหาหนึ่งหนึ่งหาก็งาม
ครับ เลขสูตรสรุปนี่ครับปู
อ่ะ
อืม
ปู
ศูนย์ศูนย์สิมาอีกบ่น้องปู
พักแล้วว่าบ่ได้ละ
ตามสูตรติปูว่า
เนาะ
ตามสูตร
สูตรเนาะปูเนาะ
ค่ะเอา
สรุปกันแล้วเด้
ค่ะสรุปเลยนะคะมื้อนี้วันที่สิบเก้านึงค่ะ
ครับ
ผู้ใดหาหาหาให้ทันนะคะ
อืม
ก่อนสิบ่มีขายนะคะลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ครับ
เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ
นั่นแต่มันนั่น
แนวทาง ให้เอฟ
อันแล้วนี่
ซีแฟนคลับทางช่อง
ครับปู
ออกมาอย่างนั้นมันอันเลยเดี๋ยวนี้ว่า
นะคะ ได้มีโชคมี
ครับปู
เสีย
ลาภนำกันเด้อค่ะ เด้อสาธุค่ะปู
อ่าเจริญพัรลูกหลานอายุดีมีแห้ง
สาธุคร บ ครับปู
เอา
บัว
นี่นะนี่แปลกๆมูล
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปูกุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยครับคลิปนี้เท่ากับว่าโค้งสุดท้ายเลยนะครับคลิปนี้ถือว่าเท่ากับว่าโค้งสุดท้ายเลยนะครับเหลือแขนๆเลยครับเอา
ให้แปลกๆหมู่ละติ บ่คือหมู่ก็ให้แปลกๆหมู่ละติปู
เอฟ ซี ทางช่องเฮาครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันให้โชคให้หมานคือเก่าว่าสันปูว่า
โอ้จักปีแล้วไปย้อน
นะครับเอาสุดท้ายนี้ ให้ เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งครับโชคๆมันๆร่ำรวยสู้ขู่สู้คนครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ้านเดียวกันที่ลูกนะร่วมตัวนี่ก็ได้